สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวเก่าละจ้า พี่น้องจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสแพรวพราวแสงทอง พี่น้อง แม่แพรวเพิ่นไปแสดงอยู่อั่น คนหลายหลายพี่น้อง แล้วก็โพสต์ว่าแบบนี้ละพี่น้องจ้า ปลื้มมาก น้ำตาไหล แฟนคลับล้นสนามมาให้กำลังใจแพรวพราวพี่น้อง คนหลายหลายพี่น้องจ้า แล้วก็อีกคลิปหนึ่งแล้วก็โพสต์อบอุ่นมากค่ะ พี่น้องเบิ่งผู้เจ้าเบิ่งคนหลายหลายพี่น้องจ้า แล้วก็ว่าอบอุ่นมากค่ะ อบอุ่นหัวใจมากมายเลยค่ะ วันนี้ฉันรักโพนพิสัย แล้วไปแสดงอยู่อำเภอโพนพิสัยพี่น้อง ขอบคุณท่านนายก ขอบคุณออแกไนซ์ผู้จัดงาน ขอบคุณคณะกรรมการหน่วยงานทุกภาคส่วน พี่น้องชาวโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย ขอบคุณของกินของฝากมาลัยน้ำใจหน้าเวที ขอบคุณกำลังใจทางหน้าไลฟ์สดด้วยค่ะ รักนะคะทุกคน พี่น้องคนหลายหลายมาให้กำลังใจอันแม่แพรวพี่น้อง โอ้ย เห็นแล้วน้ำตาสิไหลพี่น้อง ดีใจคัก คนหลายหลายหลายคักอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวยายนิวสิเอาอันรูปให้หมู่เจ้าเบิ่งพี่น้อง คนหลายคัก โอ้ย สะออนดีใจนำแม่แพรวนำอันทีมงานแพรวพราวแสงทองสุผู้สุคนพี่น้อง แล้วกันอีกโพสต์ว่างานบั้งไฟพญานาคโพนพิสัยหนองคาย FC รอเต็มหน้าเวที โอ้ย พี่น้องสะออนตื่นเต้นดีใจกับแม่แพรวพี่น้อง FC หลายหลายพี่น้อง หลายๆท่านก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับแม่แพรว สุดยอดมากค่ะแม่แพรว คอยเบิ่งไปยิ้มไป แม่ดองปลื้มแทน แม่นอีหลีพี่น้องคนหลายค่ะ FC เห็นแล้วก็ยิ้มตามดีใจกับแม่แพรวพี่น้อง FC ทุกคนน่ารักมากค่ะ สุดยอดมากค่ะน้องแพรว ดีใจด้วยนะคะ ตัวจริงสวยมากค่ะ FC เด้อจ้า พี่น้องเพิ่นว่าตัวจริงแม่แพรวสวยสวยพี่น้อง ทั้งสวยทั้งหุ่นดีเนาะพี่น้องจ้า คนเยอะมาก สุดยอดเลยค่ะ ปังๆนะคะ แม่แพรวเลิศมากค่ะ แม่แพรวสุดยอดมากค่ะ พี่น้อง แม่นอีหลีแม่แพรวสุดยอด เสียงก็ดีพี่น้อง ลาวร้องหลายๆเพลง เสียงก็บ่ตก โอ้ย เก่งคักพี่น้องจ้า ดูไปยิ้มไป ชื่นใจแทนแม่แพรวจริงๆค่ะ FC ก็หลายพี่น้อง FC ล้นหลาม ดีใจปลื้มใจสุดๆเลยค่ะ สุดยอด เยี่ยม ดีใจกับแม่แพรว มีคนบ้านเฮาฮักแพง สู้ๆเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ แม่นพี่น้องจ้า โอ้ย เบิ่งไปก็ยิ้มไป ดีใจกับแม่แพรวพี่น้อง FC หลายหลาย เดี๋ยวยายนิวสิเอารูปให้หมู่เจ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง ชื่นใจแทนเด้ แม่นพี่น้องจ้า ชื่นใจแทนแม่แพรว ดูตอนไลฟ์สด คนเยอะมากมาก ขอให้ปังๆทั้งฤดูกาล มีคนเข้ามาชมเยอะๆนะคะ วงแพรวพราวแสงทอง FC จากมัลดีฟส์ค่ะ ว่าซั่นพี่น้อง โอ้ย ดีใจนำ FC เห็นแล้วใจฟูมากค่ะ แม่นพี่น้องจ้า ดีใจนำ เห็นแล้วก็ชื่นใจแทนแม่แพรวพี่น้อง ใจฟูมากจริงๆค่ะ ดีใจจริงๆ สวยงามมากค่ะ ปลื้มใจแทนเลยค่ะแม่แพรว เห็นแล้วมีความสุขแทนจ้าแม่แพรว ก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆเด้อพี่น้องจ้า แม่นอีหลี ให้แม่แพรวเฮงๆปังๆรวยๆ เดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัย งานเข้ามาเยอะๆเด้อจ้า พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย thank you.